สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เอ่มโอเค อันนี้เป็นเกมผีนะ ผมไม่คิดว่าผมจะเล่นเกมอะไรดีอะช่วงนี้คอนเทนต์มันเริ่มว่างเปล่า โอ้ย ว้าว ตกใจผมคิดว่าจะมีตกใจ เข้ามาในลิฟต์ไม่ได้หรอก <laughs> บอกว่า เปิดมาก็ จิตอ่อน งั้นเดี๋ยว ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว โอเค ขอบคุณมากเลยครับยี่สิบเอ็ด ก็ เกมนี้โจ๊กมากเลยครับ โอเค ด่านนี้เป็น ด่านอะไรวะเนี่ย อุ้ยหวัดดีเอเรียง โอ้ โอเค อันนี้มันไม่ค่อยมี jump scare เท่าไหร่ใช่ไหม เอเรียน ความ เฮ้ย ดักหน้าลิฟต์แบบนี้มันไม่ใช่เกมผีแล้ว อันนี้มันเกมลุม ลุมเซียกรรม ที่ power ให้กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มา เลือกที่จะดูเฉยๆแล้วผ่านไปเลยไม่กดไลค์ ก็มีแค่ครอบครัว แต่ว่าช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ กำลังจะถึงหลักยี่สิบแล้ว แต่ว่าขอทุกคนช่วยผมนะ กดไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามด้วยนะ แต่นี้มันเป็น ใครเอาใบไม้มาเผาตรงนั้นวะน่ะ ว่ามันจะมีจำสแกร์นั่นไง เพื่อนให้เพื่อนสอนผม ทำอะไรไม่ได้หรอกไม้ ไม้ เพื่อนเพื่อน ยิง power power อย่าเบียดกันตกนะ โอเคนึกว่าจะโดนชะตากับขาดนะครับ เอาดิตรงนี้เราตรงนี้ลองลงไปท้าทายดิเอาดิเอาดิฆ่าฉันให้ได้เอาดิ ฆ่าฉันให้ได้ก็พอ มันไม่มาหรอกครับ มันไม่มาหรอก วาย ไอเพลงนี้มันก็ทำให้ผม ถ้ามีคนทักว่าผมผมเปลี่ยนไปก็ตัดผมนะครับ ผมผมไม่ได้ร่วง ผมไม่ได้บินออกไป ไม่ชอบ ผมไม่ชอบไว้ผมยาวนะแต่ว่า มันไม่ชอบดิมันแบบว่า ผมกลัวผี กลัวเอ้ย กลัวอยู่แล้วครับ อ๋อเสียงเพลงแบบนี้รู้เลยเกมอะไร รู้เลยเกมอะไร เสียงแบบนี้รู้เลยเกมอะไร เกมอ่าอันนี้อิด นั่นไง พวกที่มัน ชอบใช้ทางเลือกเอ้ยคุณยายเหมือนแบบเปิดโหมดเทพอะ จงเรียนรู้ว่าแกทำได้อืมอืมอืม อืม give me power give me power give me power เอ้า เอ้ยใครก็ได้เปิดไฟทีหน่อย ใครปิดไฟวะเนี่ย give me power มันยังตามผมไม่เลิกนะ ไปผมจะขึ้นไปข้างบนละ โอเคขอบคุณมาก คือเพลงมันต้องมาทุกด่านให้ได้ใช่ไหม แต่โชคดีอยู่ที่มันไม่ใช่เพลง โชคดีอยู่มันไม่ใช่เพลง ตึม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 ไม่ใช่ลิกโลก็ดีละ ลิกโลนี่ผมจะโกรธ เพราะผม ไม่ค่อยชอบเพลงนี้เท่าไหร่ ผมไม่เคย เอาจริงๆนะผมบอกแล้วผมก็คือแบบใจสู้มาก คลิปที่แล้วก็มีบทสวด อู้ อู้ พิธีกรรมพิธีกรรมครับ พิธีกรรมผมว่าวันเนี้ยยอดวิวไม่ขึ้น แต่คลิปลงลงไปก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้ถ้าว่างจริงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ โจนเดย์คือใครวะ เนี่ย เพลงมันรู้สึกซึ้งมาก ชีวิตจะมีแค่นี้อ๋อจิโน่ อะไรวะ It's raining tiger ไปก็ได้ Roblox ทำไมมันเหลืองๆคนตดอะไร เสียงดัง ปรับเสียงลงดีกว่าเสียงดังเสียงมันดังเกินนะทุกคน ปรับเสียงเออคอมเมนต์คอมเมนต์อย่า โอ้ my god นี่มันทางอะไรนี่ Dark Deception โอ้โหไม่คิดว่าเกมนี้จะมี jump scare นะเนี่ย มาดิไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้ายิ้ม ด่านนี้ ศูนย์เต็มสิบแบบ อย่าเลยผมไม่ชอบ jump scare ไป ไม่อยู่แล้วมั้งใช่ไหม มันน่ากลัวจริงอะ น่าน่ากลัวหลบไปเพื่อนหลบไปจิ้วจิ้วเข้ามามันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันหมดเวลาแล้วไง นี่มันเกมผีหรือเกมเต้นนะเนี่ย พัดลมไม่ถึงเลยโอ้โห มันด่านเดิมอีกแล้วเหรอ รอบนี้ผมจะลองมาทำพิธีกรรมกับเขาบ้าง โอ้โหเพื่อนเพื่อนทำไมในนี้มันเย็นจังเลยวะเนี่ยเย็นจัง เย็นจัง อุ้ยเย็นนะเนี่ย เอาเวรกรรม งั้นก็มีแต่ด่านเดิมๆแล้ว โอเค นั่นไงเพลงเลิฟอีกแล้ว อือหือ วิ่งใส่เกียร์หมาเกียร์ร้อย โอเค ขอปิดคลิปแบบดีๆหน่อยนะ นี่แหละคือ power งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไหนไหนไหน อุ้ยรอบนี้ทำไมไฟเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินดิ โอ้พอเป็นสีอื่น ไปเต่าไปงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ขอบคุณด้วยนะครับ ที่รับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมว่างผมมาลงคลิปนะ โอเค ก็ขอโทษนะครับ ใครสั่งพิซซ่าเนี่ยเอ้ยด่านใหม่ด่านนี้ไม่เคยเล่น งั้นก็ขอบคุณด้วยนะครับ วันนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามา ขอบคุณนะครับ ขอบขอบคุณที่รับชมคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ